มื้อนี้อ้ายชาติ นางกำไล และก็น้องแววดาว สิพามาเที่ยวในป่าค่ะ ได้ตะกร้าใส่หลังกันผู้ละใบ แม่นสิพาไปเก็บหยังน้อ มาเบิ่งไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากการย่างลัดเลาะไปตามโขดหินค่ะทุกคนค่ะ พร้อมกับมีน้ำไหลพร้อม บรรยากาศก็สวยงามค่ะ เต็มไปด้วยเสียงนกเสียงกาฮ้อง มาถึงจุดพักพิง อ้ายชาติก็ให้กำไลอุ้มน้องแววดาวไว้ให้ถ่าอยู่นี่เด้อ เว้าแล้วอ้ายชาติก็ย่างดุมๆ ไปผู้เดียวค่ะ ครอบครัวนี่สุดยอดอีหลีเนาะ ไปไสไปนำกันเลย อ้ายชาติก็บ่รีรอค่ะ ในมือก็ถือมีดไปพร้อม ข้างหลังก็แบกตะกร้า ย่างเลาะผ่านโขดหิน ธารน้ำไหลค่ะ มาพ้อสมุนไพรชนิดหนึ่ง อันนี้แอดมินบ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนาะค่ะ แต่ว่าหาข้อมูลมานี่เขาเอิ้นว่าหยังทุกคนคะ เผือกป่าบ่ บ่แน่ใจ มาเบิ่งไปพร้อมกันค่ะ อ้ายชาติก็เริ่มจากการตัดกิ่งตัดก้านออกซะก่อนค่ะ เคลียร์พื้นที่เพื่อที่สิงัดเอาหัวค่ะทุกคนค่ะ งัดเอาหัวของมันหรือว่าโคนของมันนั่นเอง ค่อนข้างที่สิใช้แฮงหลายอยู่เด้ ผู้เจ้าว่าแม่นหยัง บางข้อมูลก็ว่ากีบแรด บางคนก็เอิ้นกีบแรดเกือกม้า เป็นตระกูลเฟิร์นค่ะ เป็นยาสมุนไพร และก็สามารถเอาไปเฮ็ดกับข้าวกินได้ เป็นกลุ่มพวกแกงส้ม หรือว่าไปผัด ผู้ใดฮู้ก็พิมพ์มาบอกเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อจ้า ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่แล้วก็บ่เคยเห็นมาก่อน ต้องขอบคุณอ้ายชาติและก็นางกำไลที่พามาเบิ่ง อ้ายชาติก็บ่รีรอล่ะค่ะ ใช้มีดงัดเซาะ บ่ได้เอาเสียมมาเนาะ ถ้าแม่นเสียมก็คือสิง่ายกว่า แต่ว่ามันก็ขนยากอะเนาะ เหลียวเบิ่งมันก็คือเป็นกีบม้าอีหลีอยู่เด้ทุกคน สิบ่แม่นกีบแรดเกือกม้าอีหยังอีหลีติ อ้ายชาติก็ค่อยใจเย็นๆ ค่ะ ค่อยงัด ค่อยแงะ ค่อยแซะออกมา ในที่สุดก็เอาออกมาได้ค่ะทุกคนจ๋า ป๊าด หัวบักใหญ่เนาะ จากนั้นก็มาเซาะส่วนที่บ่ต้องการออก จั่งค่อยนำไปล้างใหม่ค่ะ โอ้ สมุนไพรชั้นดีเลย ของป่าหากินยากแท้ๆ นี่ กลับมาเบิ่งนางกำไลก็ลูกหลับแล้วน้องแววดาว บ่มียุงกัดบ่เนาะ สงสัยทายากันยุงมาพร้อมแล้วค่ะทุกคนค่ะ เข้าป่าต้องเตรียมพร้อมตั๊ว มาพ้อกล้วย โอ้ กล้วยอีหยังเนาะเนี่ยเนาะ กล้วยป่าล่ะเนาะ อยู่ในป่าก็สิกล้วยป่าซั่นตั๊ว แต่ว่าบ่รู้ว่าพันธุ์ใดเด้ออันนี้ แต่ว่างามแฮง บ่เคยเห็นคือกันค่ะ หัวปลีสีชมพูติดอกกล้วยแหม พ้อความแปลกความงามของธรรมชาติอีกแล้วจ้า มันหล่อมาเก่งแท้เนาะ อ้ายชาติผัวนางกำไลเนี่ยเนาะ มักแล้ว มักแล้ว มักนำแล้วทีเนี่ย รักผัวเขาแสนเศร้าดวงใจ โอ้ยเนาะ อ่อนซ้อน แซวฮอดตัวละครบ่ได้ทีเนี่ย ได้เต็มตะกร้าแล้วทีเนี่ย สุดยอดอีหลีค่ะ หาของป่าไปขาย ของกินยากเด้อแนวนี้ ได้ก็สิพากันไปขายตลาดพู้นล่ะทุกคนจ้า จั่งแม่นพากันขยันหาเงินเนาะ สองผัวเมียคู่นี้ชื่นชมอีหลีพู้นน่ะ ข้างหลังนี่มันแบกเต็มตะกร้า อีกมือหนึ่งมันถือกล้วยมา ส่วนนางกำไลก็นั่งถ่าผัวสักพักหนึ่งพู้นล่ะค่ะทุกคนค่ะ ผัวก็มาฮอดแล้ว โอ้ บรรยากาศสวยงาม วิวงามแฮงมุมนี้ อันนี้ก็ถ่ายทอดจากชีวิตจริงค่ะทุกคน มื้อนี้พามาเที่ยวเทิงเขา เข้าท่าตั๊วละเนาะ มาฮอดนางก็วางตะกร้าลง บัดนี้ก็เปลี่ยนกันเอาลูกไว้ซั่นตั๊ว นางกำไลก็สิไปหาตัดคือกัน มาฮอดป่าฮอดเขาปานนี้บ่ลงมือตัดบ่ได้ค่ะ มันเสี้ยนมือ ไปเอาอีกตะกร้าหนึ่งก่อน ผัวเอามาเต็มตะกร้าแล้ว ผู้เมียก็สิไปเอาอีกตะกร้าหนึ่งซั่นตั๊ว ปื้ย น้องแววดาวก็รับ บ่ไห้บ่แอ่ว จั่งแม่นดีงามหลาย จั่งแม่นเลี้ยงง่าย จั่งแม่นฮู้ จั่งแม่นเป็นตาฮักเป็นตาแพง นางกำไลมาฮอดปุ๊บก็วางตะกร้า ทำการตัดยอดตัดหยังก่อนล่ะค่ะ บัดนี้ก็เซาะเอาเป็นเกือกม้าไปเลยค่ะ เอาทีละกีบเนาะ กีบแรดเกือกม้าที่เขาเอิ้นน่ะ เบิ่งทรงคือสิแม่นอยู่ดอกค่ะทุกคนค่ะ บางหันอ้ายชาติลาวเอาไปเป็นโคนเลย ลาวบ่มีเวลามาแซะ ลาวฟ้าวไปหาเมียลาวสิได้บุ เลยขุดเอาไปเป็นโคนค่ะ ส่วนนางกำไลนี่ก็ใจเย็นๆ ค่อยแซะไปละจ้าทุกคนค่ะ จั่งบ่ได้ขุดยากเนาะ ผัดผู้เมียเอามาเอาง่ายเอาดายแท้ล่ะ ก็บ่เคยฮู้คือกันค่ะ สมุนไพรชนิดนี้ เหลียวเบิ่งมันก็คือกีบม้าอีหลีก่อนล่ะเนาะทุกคน เอาขึ้นมาทั้งทีก็เอาให้มันเบิดให้มันเสี้ยงเลยกำไล แกะเอากีบมันเบิดแล้วก็เอายอดมันไปพร้อมทีเนี่ยจ้า รสชาติเป็นแนวใดเนาะเนี่ยเนาะ คือสิแกงเป็นตาแซ่บแท้เนาะ สิบ่คล้ายๆ กลุ่มพวกยอดบักพร้าวอีหยังไปแบบนั้นบ่เฮือทุกคนค่ะ อันนี้จินตนาการไปซื่อๆ ดอกว่า เพราะว่าบ่เคยกินบ่ฮู้จักพร้อม ผู้ใดเคยกินก็รีวิวสู่ฟังแหน่จ้า เก็บเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตะกร้าละจ้าทีเนี่ย เก็บเอาจนพูนตะกร้าอีหลีเนาะ เธอก็ได้พู้นน่ะ เต็มตะกร้าแล้วก็แบกขึ้นใส่หลังเมือซั่นตั๊วจ้า โอ้ หนักเติบเด้เนาะ โคตรแข็งแรงเลยเธอ โคตรเก่งอีหลี เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งอีหลีค่ะทุกคนจ้า สะพายผู้ละอันกับผัว มาฮอดหม่องผัวอยู่กับลูกแล้วก็ซอยปลดตะกร้าลงจากหลังค่ะ บัดนี้ก็สิเอาของผัวที่ออกจากตะกร้าเอามาแงะกีบมันออกซั่นตั๊วค่ะทุกคนค่ะ ว่าแล้วว่าทีแรกฉันก็นึกว่าแต่ไอ้ชาตินี่ลาวเอาคนละอย่างกับนางกำไลบ่ นางกำไลคือมาเอาเป็นแซะเอาแซะเอาซะเด้ ไอ้ชาติคือกลเอามาโลด ไอ้ชาติลาวฟ้าวนำเมียอีหลีจ้า นางกำไลก็บ่รีรอแล้วค่ะ แซะออกด้วยความขมักเขม้น บัดนี้ก็สินำไปล้างน้ำซั่นตั๊วจ้าทุกคนจ้า โอ้ มักคลิปนี้แฮง บ่เคยเห็น หม่องล้างน้ำก็สะดวกสบายค่ะ ล้างหม่องธารน้ำไหลนี่ละจ้า นี่แหละค่ะ เขาว่าความขยันความเข้าใจกัน ไปไสก็ไปนำกัน คอยช่วยเหลือ คอยซัพพอร์ตกัน ระหว่างผัวกับเมียค่ะทุกคนจ้า เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดขึ้น สร้างอีหยังก็สร้างขึ้นค่ะ คันผัวเมียมีความเข้าอกเข้าใจกันเนาะ ล้างออกแล้วก็แดงจ่อยวายงามๆ ตั๊วล่ะ พากันล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำใส่ตะกร้าแบกกลับบ้านซะตั๊วค่ะทุกคนค่ะ บ่ต้องไปเสียเวลาล้างอยู่บ้าน แต่ลาวบ่ได้กลับบ้านดอกค่ะ ลาวก็สิเตลิดไปตลาดพุ้นละจ้า เหี่ยแล้วกีบหนึ่ง ก้มเอาแม่อ้ายชาติ เอาทีมงานกล้องเก็บให้พร้อมเด้อ อันหนึ่งนะเหี่ยแล้ว หากชื่นชอบชีวิตของนางกำไลกับอ้ายกา กดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อบ่พลาดตอนดีๆ ค่ะ